เด็กจบใหม่กับการถูกยอมรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
มันจะเก่งสักแค่ไหนวะ เป็นแค่เด็กจบใหม่จะมาเป็นช่างภาพเกินตัวหรือเปล่าครีเอทีฟต้องทำกราฟิกด้วย เพิ่มตัดต่อแก้งานได้ตลอด ขีดมาเลยหมื่นห้า
คนเราให้คุณค่าของความพยายามน้อยมาก
โดนโควิดกับรัฐบาลเนี่ย ผมว่าใช้คำว่าสิ้นหวังได้นะ ชื่ออาร์ตครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง แล้วครับ ตอนนี้เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ครับผม ก็ไม่ได้ใช้ตามที่คิดไว้เท่าไหร่นะ ตอนเรียนผมชอบถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ย แต่พอจบมาก้าวเข้ามาแบบเห็นโลกความจริงแล้วมันก็ เอ็ม วี ไม่ใช่งานที่เราสามารถเลี้ยงชีพได้ตลอด ผมคงจะต้องมีต้นทุนชีวิตที่สูงกว่านี้ ถึงจะทำงานแค่ passion นะครับ
ชื่อโบค่ะ เป็นช่างภาพ แอดมิน คอนเทนต์ ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนชอบไอดอลมากค่ะ พวก เอ เค บี บี เอ็น เค อะไรแบบนี้ ก็เลยรู้สึกมีความใฝ่ฝันว่าแบบอยากทำงานในวงการนี้ในฐานะช่างภาพ แต่พอมีโควิดเข้ามาความฝันตรงนั้นก็เหมือนแบบภาพที่อยู่ข้างหน้าที่แบบอีกนิดนึงกำลังจะทัชแล้ว มันหายไปหมดเลย
มันเป็นอากาศหรืออะไรสักอย่าง
เราเป็นเด็กจบใหม่ เราไม่มีประสบการณ์ การหางานเป็นเรื่องที่ยาก
รู้สึกว่าพอเป็นเด็กจบใหม่แล้วเขาก็อาจจะทรีตอีกอย่างหนึ่งด้วยซ้ำ มันโดนกดทับจากต้องพูดว่ารุ่นใหญ่ๆอะ <laughs> เขามองลงมาแล้วแบบ มันจะเก่งสักแค่ไหนวะ รู้สึกว่ามันจะต้องตอบกลับด้วยด้วยผลงานตัวเอง
เด็กจบใหม่กับการถูกยอมรับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก คือมันมีพ่วงกับปัญหาครอบครัวด้วย อ่า หลายๆครอบครัวเนี่ยจะรู้สึกว่า เฮ้ย เธอเรียนจบแล้ว เธอก็ต้องไปหางานทำ ทำอะไรก็ได้ทำไปก่อนสิ
แปลว่าการทำในสิ่งที่ชอบอ่ะมันจะต้องวางลงไว้ก่อนแล้ว จำเป็นที่จะต้องฟรีซความฝันไว้ก่อน ครีเอทีฟต้องทำกราฟิกด้วย คนที่จ้างงานเขาคงคิดว่า คือถ้ามึงเล่นคอมเป็นก็คงจะทำเป็นทุกอย่างละมั้งอะไรเงี้ย แล้วบางทีก็อาจจะแบบเพิ่มตัดต่อเข้าไปด้วย ขอคนทำงานได้ แก้งานได้ตลอด ขีดมาเลยหมื่นห้าอะไรเงี้ย
หนูรู้สึกว่าแบบคนเราให้คุณค่าของความพยายามน้อยมาก มันก็เลยกลายเป็นค่านิยมที่ทำให้คนที่มีมัน multi-skill โดนกดทับเรื่องราคา
แล้วคนที่มีความคิดที่หาพนักงานแบบนี้เราคงทำงานด้วยไม่ได้
ในแง่ของการทำงานจริงๆก็คือคนเราไม่สามารถแบกรับหน้าที่อะไรหลายๆอย่างแบบนั้นพร้อมกันได้ พอเราไม่ได้โฟกัสกับที่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ มันทำให้ประสิทธิภาพงานของมันลดลง สุดท้ายมันทำให้เรารู้สึกว่านี่หรือว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลย เหมือนชีวิตเป็นถุงพลาสติกเปล่าๆที่ไม่มีประโยชน์
เด็กสมัยนี้ไม่อดทน โหทีตอนพี่นะตัดต่อทั้งคืนทั้งวันพี่ไปหลับในห้องน้ำเขาก็ไปทุบประตูประตูเนี่ยอย่างอย่างรุ่นเองอ่ะพี่ใจดีนะ
ถ้าเราความอดทนต่ำเนี่ยเราจะ ต้องฝึกหลายๆ skill ไปทำไมนี่ขนาดเราทำเยอะขนาดนี้แล้วมันยังอดทนไม่พออีกหรอ
ถ้ามึงอยากเป็นรุ่นใหญ่แบบกูมึงก็ต้องผ่านแบบกูดิแต่ผมรู้สึกว่าการเอาแบบนั้นมาเทียบอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีทางลัดเยอะถ้าสมมติคุณมีความสามารถมากพอผมอยากเป็นช่างภาพเราก็วิ่งเข้าไปพยายามวิ่งหาโอกาสพยายามวิ่งหางานอะ อย่างผมงานที่ดีมันคืองานที่เราเราสนุกกับมันผมรู้สึกว่าคำนี้ของจริงเลย
หนูว่างานที่ดีก็คือการที่เราได้ทำงานที่เราชอบแล้วมันก็หาเลี้ยงตัวเองได้นั่นคืองานที่ดีสำหรับหนู มันมีครั้งหนึ่งหนูแบบไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ไปแต่งรูปสไตล์ญี่ปุ่นตามที่เราชอบเนี่ยแล้วเราก็ลงใน Facebook แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีเอเจนซี่ทักมาว่าเอ้ยลูกค้าอยากได้งานแบบนี้ให้มาถ่ายได้ไหมอันนั้นเป็นความรู้สึกที่แบบมีคนชอบงานเราโดยที่แบบไม่ได้ยื่น reference มาแต่ว่า reference มันอะคืองานของเราเอง
ถ้าสมมติมีคนพูดถึงอะ แค่พูดถึงงานเราโดยที่ผมไม่ต้องรับรู้ก็ได้เออแค่นี้ผมรู้สึกพราวในตัวเองแหละ โดนโควิดกับรัฐบาลเนี่ยผมว่าใช้คำว่าสิ้นหวังได้นะ
ถ้าใช้คำว่าสิ้นหวังเลยหนูก็ว่าแบบมันก็ดูไม่มีอนาคตไปหน่อยนะแต่ว่าเอาจริงๆตอนนี้ก็มองไม่เห็นอนาคตจริงๆนั่นแหละเราจะได้ทำกลับมาทำงานที่เราชอบอีกทีตอนไหนมันมองไม่เห็นเลยจริงๆ
จบมาคือมันร้อนวิชาอยากจะเอาความสามารถทำงานแล้วก็ปล่อยออกไปแบบซึ่งมันก็น่าเสียดายชีวิตหยุด แต่แค่เลขอายุไม่หยุดเรา ถูกที่บ้านตั้งความหวังไว้ยังไงแล้วเราตั้งความหวังตัวเองไว้ยังไง มันยิ่งทำให้เราแบบกดตัวเองลง แด่ความสิ้นหวังของวัยหนุ่มสาว เอ่อ ขอให้มัน จบลงไวๆ ขอ ขอให้มัน ไม่ไม่กลับมาอีกความสิ้นหวังมันเป็นอะไรที่น่ากลัวก็ไม่ไม่อยากเจอมันอีกแล้ว
ถ้าใครรู้สึก ว่าตัวเองพ่ายแพ้รู้สึกว่าตัวเองไร้ประโยชน์อยู่ คือจริงๆแล้วไม่มีใครไร้ประโยชน์ค่ะอย่าโทษตัวเองเลยมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้หลายๆอย่างมันเป็นแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนรอวันที่เราจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ